แพนเค้กสร้างสวนเกษตรพอเพียงค่ะ เตรียมเป็นว่าที่เจ้าสาวชาวไร่แล้วล่ะค่ะ เตรียมตัวเป็นว่าที่เจ้าสาวชาวไร่ แพนเค้กพาครอบครัวสร้างสวนเกษตรพอเพียงก่อนแต่งงาน สาวแพนเค้กและครอบครัวพากันลงแรงลงใจค่ะ สร้างสวนเกษตรพอเพียงขึ้นมา โดยเธอก็พาทัวร์สวนเกษตรกันแบบครบถ้วน ที่ช่วยกันลงไม้ลงมือในช่วงนี้ก็ต้องเก็บตัวอยู่ที่บ้าน เพื่อเป็นการลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นั่นเอง หลายๆคนนั้นต่างก็ต้องหาทำอะไรแก้เบื่อแล้วค่ะ ส่วนทางด้านสาวคนเก่งอย่างแพนเค้กเขมมะนิดจามิกรเอง พร้อมกับทางครอบครัวและหวานใจอย่างสารวัตรหมีพลตำรวจตรีศักดิ์สุนทร เปรมนนท์ก็พากันไปสร้างสวนที่จังหวัดสระบุรี โดยถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่หันไปใกล้ชิดกับธรรมชาติ สร้างสวนเกษตรพอเพียง และตอนนี้เอง สวนของเธอก็ดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ แถมทุกคนยังพากันไปพักผ่อนอยู่กับธรรมชาติที่สวน วิ่งเล่นกันท่ามกลางธรรมชาติ เห็นแบบนี้แล้วกับโพสต์ที่เธอออกมาโพสต์แล้วมีความสุขใจแทนจริงๆแล้วค่ะ โดยเจ้าตัวออกมาเผยภาพพร้อมกับฝากแฟนๆบอกว่ากิจกรรมของบ้านเราปรับพื้นที่ทำสวนปลูกผักลงดอกบัว มีพื้นที่มากหรือน้อยก็ทำ #เกษตรพอเพียงได้ค่ะ ลงแรงลงใจเห็นแล้วก็อบอุ่นใจจริงๆ แฮปปี้สุดๆที่จะได้อยู่กับธรรมชาติสำหรับนางเอกสาวหมวยอย่างแพนเค้กเขมมะนิดตอนนี้ก็มีไร่มีสวนเป็นส่วนตัวแล้ว โดยใช้ชื่อว่าไร่เรื่องราวดีๆ หรือว่าไร่แพนแสนสุขอำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรีสถานที่พักผ่อนชิลๆที่ไม่ไกลจากกรุงเทพเจ้าตัวบอกว่าเป็นเรื่องราวดีๆของตัวเองก็ถือว่าเป็นการต่อยอดจากการทำนาตามรอยศาสตร์พระราชาที่จังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะโดยตั้งใจจะทำพื้นที่แห่งนี้เป็นแบบเกษตรพอเพียงตามศาสตร์ที่เคยเรียนมา หลังจากนี้เองก็ต้องรอชมค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวในทุ่มทุนในการซื้อที่มากกว่า3ไร่ เอาไว้ทำแล้วก็ดูแลกันอยู่ที่บ้านดูหนองบอนตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เพื่อทำโครงการแทนคุณแผ่นดินเกิดโคกหนองนาดาราโมเดลค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ จะเป็นยังไงเรามาชมภาพของความสุขครั้งนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ